สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆท่านใด เปิดมาเจอคลิปนี้เก่งกี้ฝากช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen Ranger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นขับสอง Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายค่ะ รวมสีพิเศษแล้วสุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ เดี๋ยวพามาชมรอบคันเลย สำหรับสีในวันนี้ค่ะเป็นสีพิเศษน้องคือสีเหลืองนะคะ และสำหรับกระจังหน้าที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นกระจังหน้าเดิมๆเลยที่มาจากโรงงานสำหรับรุ่น Wildtrak รังผึ้งเป็นสีดำเงา ขอบกระจังเป็นสีเทากาไฟค่ะ โลโก้ขอบโลโก้ตรงนี้ก็สีเทากาไฟแบบนี้เลย มาต่อที่ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมาให้ด้วยจากโรงงานค่ะ กันชนหน้าสีเทากาไฟ ชายกันชนด้านล่างค่ะ เป็นสีเงินพร้อมตะขอลากจูงคู่หน้าทั้งซ้ายและขวาจากโรงงาน ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เลยค่ะ จากโรงงานนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อขนาด สาม นิ้วสีดำด้าน ผิวเป็นเปลือกส้มแบบนี้มาจากโรงงานสำหรับ Next Gen Ranger ทุกรุ่นเลย และสำหรับล้อค่ะ ล้ออันนี้ก็เป็นล้อเดิมเช่นกันนะคะ ลูกค้าเลือกสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันและรีดน้ำ ขนาดรอบวงค่ะ สิบแปด นิ้วแม็กเป็นสีเทากาไฟจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์ซีรีส์ยาง สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ รุ่นนี้โช้คเป็น monotube นะคะ และมาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ แก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ พร้อมคีบระบายความร้อน กระจกมองข้างสีเทากาไฟ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างและไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ด้านบนราวหลังคา Wildtrak เป็นอุปกรณ์ที่ติดมาอยู่แล้วจากโรงงาน กันสาดเป็นกันสาดแท้ค่ะของทาง Ford สี่ ชิ้น เวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มค่ะ สามารถเลือกได้บานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ และคันนี้ค่ะ ติดเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือค่ะ เป็นแบบฟิล์มใสนั่นเอง มือเปิดสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ และมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิด บันไดข้างค่ะ ตัดด้วยชายบันไดเป็นสีเงินนะคะ พร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ท้ายกระบะค่ะ เอกลักษณ์สำหรับรุ่น Wildtrak sport bar สองชั้น ด้านบนสีเทากาไฟแบบนี้ และด้านข้างค่ะ เป็นสีเงินแบบนี้เลย บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะก็มีมาให้นะคะ อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมความปลอดภัยนั่นเอง ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ค่ะ ฝาท้ายเป็นแบบ Easy Lift มีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรง ด้านท้ายกระบะมีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ และ สองร้อยสามสิบ โวลต์มาให้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ สาม โลโก้ Ford กล้องถอยหลังค่ะ แล้วก็ปั๊มคำว่า Ranger เพิ่มเติมทำให้ฝาท้ายดูมีมิติโดดเด่นติดสติกเกอร์ค่ะ สีดำแบบนี้เลยสวยงามมากๆกันชนท้ายค่ะ ชายกันชนเป็นสีเทากาไฟค่ะ และมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านท้าย สี่ จุดแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดนะคะ ถ้ามีรูปแบบการตกแต่งแบบไหนที่อยากจะแต่งนะคะ และไม่รู้จะปรึกษาใครในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ แคมเปญในแต่ละเดือนนะคะ ก็สามารถปรึกษาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทักทายกันได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะคะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ อย่างจุใจเลยได้ที่ YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย